ต่อให้เงินเดือน 20,000 บาทหรือ 30,000 บาทใน 60 เดือนสุดท้ายนะครับเขาก็เอาฐานแค่ 15,000 บาทมาคำนวณนะครับอันนี้เป็นไม่เชิงเป็นคำถามเป็นคำคอมเมนต์นะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะต่อให้เงินเดือน 20,000 บาทหรือ 30,000 บาทใน 60 เดือนสุดท้ายเขาก็เอาฐาน 15,000 บาทที่เรียกเก็บมาคำนวณหรือเปล่านะครับอันนี้ถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วมันจะ 7,500 บาทได้ยังไงหากจะบอกว่าเพิ่ม 1.5 ในทุก 12 เดือนมากกว่า 180 เดือนที่สมทบมามันต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะเขาเอาฐานเงินเดือน 15,000 เป็นตัวตั้งไม่ได้เอาฐานเงินเดือนที่เราได้รับมาจริงเป็นตัวตั้งหาเงิน 60 เดือนสุดท้ายที่ได้รับนะครับ7,500 เนี่ย 7,500 บาทมันมาจากตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้แต่ข้อมูลเขาถูกนะจนถึงทุกวันนี้คนที่ได้รับสูงสุด 4,800 ถูกต้องเลยเพราะว่าตอนนี้ประกันสังคมนะครับส่งเงินสมทบเนี่ยเริ่มปีต้นปี 42 นะครับเพราะฉะนั้นปี 65 ลบ 42 ประมาณ 23 ปีก็ 4,800 บาทนะครับแต่ไอ้ 7,500 นะครับสำหรับกรณีที่ส่งเงินสมทบมา 35 ปีเวลาผมพูดคุยเนี่ยผมไม่ได้พูดหมายความว่าในปัจจุบันคุณส่งมาเท่านั้นเท่านั้นนะเพราะบางครั้งเนี่ยคำถามที่เข้ามานะครับอาจจะมีคำถามที่ถ้าส่งเงินมาประมาณกี่ปีกี่ปีมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดให้ข้อมูลมาครบถ้วนก็จะคำนวณได้เป๊ะๆมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจจะ มีตอบคำถามคลาดเคลื่อนบ้างแต่ช่วงระยะหลังเนี่ยผมก็จะโฟกัสเงินบำนาญนะครับที่สตาร์ทณจุดที่เริ่มสะสมไม่ได้สตาร์ทณจุดที่ เริ่มส่งประกันสังคมนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาผมคำนวณเนี่ยผมก็จะมีตารางนี้เสมอโดยตารางนี้มันจะบอกว่าถ้าคุณส่งจำนวนปีเท่านี้นะครับจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่ ซึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้สูงสุดนะครับถ้าตามหลักการคำนวณคืออนาคตมันอาจจะมีการเพิ่มเพดานนะครับในส่วนของเงินบำนาญในส่วนของระยะเวลาการส่งนะครับก็ได้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่สูงสุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่35 ปีนะครับแต่35 ปีเนี่ยมาจากนี้ถ้าเกิดคุณส่งมา35 ปีณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเอาจากคนที่เกษียณณวันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะประมาณ23 ปีหรือส่ง ก็จะได้รับบำนาญ 4,800 บาทนะครับ23 ปี 4,800 บาทถูกต้องตามที่คุณคอมเมนต์มาเลยไม่มีอะไรถูกแต่เวลาเราคำนวณ อย่างผมเนี่ย ผมรู้แล้วหลักการคำนวณของประกันสังคม อย่างไรใช่ไหม ผมก็จะคำนวณ ว่าผมมีเวลาเหลือเนี่ย ผมกะจะทำงานถึง55ผมก็จะมีเวลาส่งประมาณเท่าไหร่และผมจะได้รับบำนาญเท่าไหร่เวลาเราคิดเนี่ยเราอาจจะคิดล่วงหน้านะครับเราก็เอาตัวเลขล่วงหน้าเนี่ยแหละมาคำนวณเพราะฉะนั้น เป็นการเผื่อไปจะได้รู้ว่าโอเค เราจะได้วางแผนถูกว่าณช่วงสุดท้ายของชีวิตเราได้รับบำนาญประมาณเท่าไหร่นะครับ เงินบำนาญประกันสังคมหรือเงินบำนาญชราภาพขอกวนเล็กน้อยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็สงสัยนะครับเงินบำนาญชราภาพหรือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ จะให้เงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ซึ่งฐานสูงสุดแม็กที่ 15,000 บาทนะครับ ฐานสูงสุดมันจะอยู่แค่นั้น และจะบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นสูตรคำนวณมันจะแบ่งเป็น 2 สูตร แต่ใช้สูตรใกล้เคียงกัน มันมีการเพิ่มในส่วนของวงเล็บแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยาก ในกรณีจ่ายครบ 180 เดือนหรือ 15 ปีเนี่ย เป๊ะๆเลยก็ 20% ของ 15,000 3,000 นะครับ อันนี้ใช้ฐานสูงสุดนะ แต่ใน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยอาจจะไม่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากัน อาจจะไม่ใช่ 15,000 อาจจะเป็นแค่ 13,000 12,000 นะครับ แต่สูงสุด 15,000 ส่วนในกรณีที่มีการ จ่ายมากกว่านะครับ มากกว่า 15 ปี มากกว่า 180 เดือน มันก็จะมีการบวกเพิ่ม 1.5% ของระยะเวลาทุก ส่งเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนั่นเองนะครับ มันก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้บำนาญนะครับเราเยอะขึ้น อันนี้ข้อมูลอินโฟกราฟิกจากประกันสังคมนะครับ ผมเอามาเลยนะ จะเห็นว่าเนี่ย 7,500 มาจากตรงนี้แหละ ตอนที่ผมเริ่มศึกษาประกันสังคม ผมก็ดูจากชีตนี้ แล้วก็เริ่มศึกษาข้อมูล เพราะนั้นผมก็เลยพบตัวเลขตัวนี้มานะครับ 7,500 บาทนะครับ มันมาจากการส่งระยะเวลา 35 ปีด้วย 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาทนะครับ เงินสมทบสูงสุดนั่นเอง ก็จะได้รับ 55 เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณ เราสามารถคำนวณไปข้างหน้าได้นะครับ เพื่อกะเกณฑ์ อย่างผมเนี่ยยังไม่ได้เกษียณตอนนี้หรอก อีกประมาณ 25 ปีเกษียณ อย่างผมมาส่งมาประมาณ 7-8 ปีแล้ว มันอีก 25 ปี เราก็รู้แล้ว 7 ปีนะครับ บวกกับ 25 นะครับ เป็น 37 อย่างเงี้ย เห็นไหม37 ปี ถ้าผมส่งเต็มแม็กเลยมันก็มีโอกาสนะครับ มันมีโอกาสที่จะได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ จะเห็นว่าเรา เวลาผมตอบคำถามเนี่ย เราก็จะใช้การอ้างอิงนะครับ ข้อมูลจากประกันสังคมเนี่ยแหละนะครับ ต้องขออภัยด้วยอาจจะมีช่วงแรกๆของการตอบคำถามช่วงเมื่อเดือน 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ที่ช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้ใช้ฐานนะครับ ของเงินสมทบในการนำมาคิดนะครับ เงินสมทบ ประกันสังคมเนี่ยเริ่มสมทบช่วง ต้นปี 42 นะครับ ช่วงต้นปี 42 นะ เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ได้มาโต้แย้งอะไรของคุณที่คอมเมนต์มานะครับ เป็นการมา เพิ่มเติมเคลียร์ประเด็นที่เขาอาจจะ สงสัยหรือสอบถามมานะครับ หรือเขาอธิบายมา ซึ่งเขาอธิบายมาถูกต้องเป๊ะเลยนะครับ เขาอธิบายจากข้อมูลณปัจจุบันแล้วก็ยึดฐานจากปัจจุบันนะครับ แต่เวลาเราคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราอาจจะวางแผนอนาคต พอวางแผนอนาคต มันคือเรื่องของอนาคตอะมันคือตัวเลขที่อยู่ในอนาคตมันอาจจะไม่ใช่ปัจจุบันแต่มันใช้ข้อมูล ในการคำนวณจริงนะครับจากข้อมูลปัจจุบันคำนวณไปถึงอนาคตเพื่อวางแผนทางการเงินวางแผนการใช้ชีวิตนะครับเพราะยิ่งเราวางแผนก่อนเราก็จะรู้ทันทีว่าโอเคถ้าเราส่งประกันสังคมมาเท่านี้เท่านี้เราจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมประมาณเท่าไหร่นะครับมันก็จะวางแผนได้ ซึ่งผมสนับสนุนให้ทุกคนวางแผนทางการเงินนะครับล่วงหน้า สม่ำเสมอในทุกๆคลิปวิดีโอ ผมจึงต้องมีตารางนี้แจกแจงเสมอตารางนี้ผมแจกแจงเกือบทุกคลิปที่เกี่ยวกับบำนาญ เพราะตารางนี้จะทำให้คุณเห็นว่าโอเคถ้าคุณส่งมาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้คุณจะได้รับบำนาญเท่าไหร่ เราจะได้วางแผนได้ว่าเราอยากจะอยู่ประกันสังคม นะครับประมาณกี่ปีกันแน่นะครับหรือสนใจแบบไหนหรือมีข่าวสารด้านใดเกี่ยวกับประกันสังคม ก็จะเอามาอัปเดตกันนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านที่คอมเมนต์เสนอแนะนะครับติชมสามารถคอมเมนต์มาได้ทั้งหมดเลยถ้ามีบางประเด็นผมอาจจะ ขอเพิ่มเติมชี้แจงแต่ไม่ได้ อย่างคลิปนี้ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับทางผู้คอมเมนต์มาหรือมี ไม่ได้ติอะไรที่ผู้คอมเมนต์มาเพราะผู้คอมเมนต์มาเนี่ยคอมเมนต์มาได้ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องถูกประเด็น นะ ก็ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ทุกคลิปเลยเดี๋ยวผมมาตอบคำถาม ทุกคนนะครับ